การใช้หัวไม้แฟร์เวย์ให้ลูกอยู่ในแฟร์เวย์ได้อย่างสม่ำเสมอนั้น มีเทคนิคอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
การเล่นหัวไม้แฟร์เวย์นะครับ หลังจากที่ท่าน tee shot ออกมาอยู่กลางแฟร์เวย์แล้ว พื้นที่ราบเรียบแล้วนะครับ ในการเล่นหัวไม้แฟร์เวย์ต้องเลือกหัวไม้ให้เหมาะสมกับระยะที่ท่านต้องการนะครับและที่นี้เราจะเลือกหัวไม้เบอร์สามนะครับ ซึ่งเป็นหัวไม้แฟร์เวย์ที่ยาวที่สุดในถุงนะครับในการเล่น เริ่มจากการ set up ก่อน set up จะมีเกี่ยวกับเรื่องการยืนนะครับตำแหน่งของลูกนะครับ รวมถึงการจับ grip นะครับ การควบคุมร่างกายนะครับ ตามมุมต่างๆ ที่เราต้องการก่อนที่จะตีนะครับ เริ่มต้นจากการยืนก่อนนะครับ ขณะที่เรายืนแล้วนะครับ ตำแหน่งของลูกกอล์ฟนะครับ จะต้องค่อนข้าง มาอยู่ที่ประมาณใกล้กับเท้าซ้ายนะครับ หรือโดยประมาณก็คือส้นเท้าซ้ายนั่นเองนะครับ ส่วนท่ายืนนะครับ ให้ปล่อยการโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ ให้ตำแหน่งของไหล่อยู่เหนือเข่าและอยู่เหนือหลังเท้านะครับ ส่วนตำแหน่งของการจับ grip แล้วนะครับ จับให้เต็ม grip นะครับ ตำแหน่งของมือนะครับ จะอยู่ประมาณด้าน หูด้านซ้าย นะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของหูซ้ายจะตรงกับตำแหน่งมือ และตำแหน่งของลูกกอล์ฟนะครับ เวลาเราเข้าไปยืนแล้วนะครับตำแหน่งของมือนะครับ จะต้องอยู่ใต้คาง นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเอียงตัวไปด้านขวาเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะรักษาสมดุลให้ น้ำหนักอยู่ด้านขวาก่อนที่จะขึ้นไม้นะครับ เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิธีการ backswing จะทำยังไง ครับ เวลาเราขึ้น backswing ของการตีหัวไม้แฟร์เวย์นะครับ สิ่งที่เราต้องการคือการเชื่อมต่อระหว่างลำตัวนะครับ กับมือของเรานะครับ เมื่อเราเคลื่อนที่ไปด้านขวาแล้ว นะครับ ขอให้ตำแหน่งของหน้าอก และมือนะครับ แล้วก็ตัวหัวไม้เนี่ย ขอให้เป็นเชื่อมต่อเป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับ อย่าลืมว่าท่านจะต้องพยายามรักษาการก้มตัวเท่าเดิมนะครับ ไม่ใช่พอหมุนตัวมาด้านขวาแล้วท่านจะยกตัวขึ้นลักษณะนี้นะครับทำให้แกนของลำตัวเปลี่ยนไปนะครับ ไม่สามารถจะควบคุมการตีลงมาได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นแล้วขอให้มีการหมุนตัวไปด้านขวาลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราหมุนไปแล้วเนี่ย แกนลำตัวยังโน้มอยู่ จะเห็นได้ว่าไหล่ที่อยู่ใกล้กับลูกคือไหล่ซ้ายนะครับ จะต่ำกว่าไหล่ขวานะครับทำให้ท่านควบคุมร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ หักข้อมือขึ้นลักษณะนี้ นะครับ สังเกตว่าการหักข้อมือแล้วนะครับทำให้ก้านนะครับต่อตำแหน่งแขนซ้ายเรา เป็นมุมฉากนะครับ เมื่อเป็นมุมฉากแล้วนะครับ ทิศทางของการหักข้อมือเนี่ยขอให้ก้านเคลื่อนที่เข้าหา หัวไหล่ขวานะครับอย่าให้ แบนไปข้างหลังนะครับหรือตั้งตรงจนเกินไปนะครับไม่เช่นนั้นเวลา downswing จะลำบากมากนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับเมื่อหมุนตัวไปด้านขวาแล้วเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันนะครับหน้าอก ตัวนะครับมือตำแหน่งหัวหัวไม้นะครับหักข้อมือขึ้น ก้านชี้เข้ามาหาหัวไหล่ขวานะครับ จากนั้นขอให้หมุนตัวไปด้านขวาเล็กน้อยนะครับเพื่อจะพาทำให้ตำแหน่งมือลอยสูงขึ้นนะครับก้านชี้ไปหาเป้าหมายนะครับ คราวนี้เวลาเราขึ้นไปสุดแล้วนะครับการหมุนตัวสุดทำให้เกิดการมีเกลียวนะครับ มีพลังในการตีลงมาจะสังเกตได้ว่าตำแหน่งของหัวไหล่ซ้ายนะครับจะเคลื่อนที่ไปด้านขวาของลูกนะครับทำให้ท่านเกิดเกลียวในการตี อย่าพยายามยกแขนเพื่อจะเหวี่ยงไม้ขึ้นไปอย่างเดียว นะครับควรจะมีการหมุนตัว สร้างเกลียวนะฮะหักข้อมือขึ้น หมุนตัวอีกเล็กน้อยเพื่อจะพาไม้ขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ อย่าพับแขนไปด้านหลังลักษณะนี้นะครับ เพราะไม่ฉะนั้นเวลาลงมาเนี่ยท่านจะต้องคลายข้อมือเร็ว โอกาสตีโดนด้านหลังของลูกมีสูงมาก นะครับลองดูอีกทีครับ หมุนตัว นะครับ หักข้อมือขึ้น นะครับ หมุนตัวอีกน้อย เพื่อให้ตำแหน่งของไหล่ซ้ายอยู่บนเท้าขวาและก็อยู่ด้านขวาของลูกเช่นเดียวกัน นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวลองมาดูครับว่า downswing จะทำยังไง การ downswing หรือการลงไม้นะครับ เริ่มจากตำแหน่ง top swing ก่อนนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้ตำแหน่งของมือ กลับมาเชื่อมต่อกับตำแหน่งหน้าอกอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเข้าใจว่าเมื่อ downswing จะต้องเคลื่อนที่ทุกอย่างไปพร้อมๆกัน ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ย สิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือตำแหน่งของร่างกายเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วกว่าตำแหน่งของมือและตำแหน่งของไม้เมื่อเข้าหาลูก จะทำให้หน้าไม้เปิดนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมลูกกอล์ฟไปหาเป้าหมายได้อาจจะไปด้านขวาของเป้าหมายหรือไม่ก็เลี้ยวขวาเลยเป้าหมายไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจากลงไม้มานะครับ ขอให้นึกถึงว่าตำแหน่งของมือจะต้องเคลื่อนที่ลงมาก่อน นะครับลำตัวอย่าเพิ่งรีบเคลื่อนที่ กลับไปที่เดิมหรือไปหาเป้าหมายนะครับให้ทิ้งแขนและมือและไม้ลงมานะครับ เช็คตำแหน่งของการหักข้อมือไว้นะครับอย่าคลายข้อมือเร็วลักษณะนี้เพราะไม่นั้นจะโดนหลังลูกนะครับที่พื้นก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงลงนะครับขอให้เคลื่อนที่ตำแหน่งของมือลงนะครับ จากนั้นคลายข้อมือเข้าหาลูก นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือการ พลิกข้อมือนะครับสังเกตจากนิ้วโป้งนะครับเวลาลงไม้มา ปล่อยลงมา แล้วบิดนิ้วโป้งเข้าหาลูกกอล์ฟนะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อลงไม้มาแล้ว ตำแหน่งของหน้าไม้ยังเปิดอยู่ เมื่อเราหมุนมือเข้าหาลูกกอล์ฟ หน้าไม้จะตรงเข้าหาลูกกอล์ฟและตีโดนลูกได้ง่ายขึ้น นะครับ พูดถึงเรื่องการ ถ่ายน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เวลาลงไม้มาแล้วนะครับการเคลื่อนที่น้ำหนัก ก็ต้องเคลื่อนที่ไปด้านเป้าหมายคือด้านซ้ายลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมือทิ้งลงนะครับ ให้เลื่อนตำแหน่งสะโพกนะครับไปด้านซ้าย แต่อย่าลืมนะครับ อย่าล้ำแนวลูกไปด้านซ้ายจนเกินไป ขอให้เลื่อนกลับมาที่เดิม เมื่อหมุนไปแล้ว ขาลงทิ้งมือ หมุนสะโพกพร้อมคลายข้อมือ เข้าหาลูกนะครับสู่ตำแหน่ง Impact เดี๋ยวมาดูตำแหน่ง Impact ครับว่ามีส่วนประกอบใดๆบ้าง ต่อเนื่องจากการ downswing นะครับสู่ตำแหน่ง Impact นะครับเรามาดูส่วนประกอบดูครับ หลังจากที่ downswing ลงมาแล้วนะครับ ข้อมือเรายังหักอยู่ถูกไหมฮะจากนั้นขณะที่ Impact ก็คือการทำให้หน้าไม้กระทบลูกลักษณะนี้ นะครับนั่นหมายถึงว่าการ Impact หน้าไม้จะต้องตรง ทิศทางไปหาเป้าหมาย นะครับ เมื่อลงมาแล้ว นะครับ น้ำหนักเลื่อนไปด้านซ้าย นะครับ พลิกหน้าไม้เข้าหาลูก ทำพร้อมกันนะครับลักษณะนี้ ทิ้ง พลิกนะครับดันน้ำหนักไปด้านซ้ายลักษณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเข่าขวาเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปหาเข่าซ้ายหรือพับไปหาเข่าซ้าย นั่นหมายถึงว่าท่านได้มีการถ่ายน้ำหนักสมบูรณ์แบบแล้วนะครับลักษณะนี้ จะสังเกตได้ว่าขณะที่โดนลูกนะครับตำแหน่งของ ศีรษะเรายังอยู่ทางขวาของลูกอยู่ หูซ้ายยังตรงกับมือและตรงกับลูก นะครับ ลักษณะตรงนี้ น้ำหนักยืนบนเท้าซ้ายค่อนข้างเต็ม นะครับ ทบทวนอีกครั้งครับ ทิ้งแขน พลิกมือเข้าหาลูกดันน้ำหนักไปด้านซ้าย นะครับ เมื่อปะทะลูกขอให้ท่านมองตำแหน่งที่หน้าไม้กระทบลูกนะครับอย่ารีบหันหน้าไปหาเป้าหมายเพราะฉะนั้นการ Impact ของลูกท่านจะผิดพลาดนะครับจากนั้นเมื่อ Impact แล้วจะมีการ follow through ส่งลูกดันลูกไปหาเป้าหมาย เดี๋ยวมาดูครับว่าตำแหน่ง follow through จนถึงท่าจบเป็นยังไง หลังจากมีการ Impact แล้วนะครับเราจะต้องมีการดันหน้าไม้ไปหาเป้าหมายหรือเรียกว่า follow through นะครับรวมถึงท่าจบด้วยนะครับหลายท่านเข้าใจว่าเมื่อ Impact แล้วไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องมีการ follow through และท่าจบ ท่านไม่สามารถละเลยตำแหน่งนั้นได้ครับเนื่องจากว่าความเร็วในการสวิงผ่านลูกมีค่อนข้างสูงเมื่อตีแล้วท่านไม่สามารถจะหยุดได้เพราะฉะนั้นการ follow through เป็นการเช็คตำแหน่งอย่างหนึ่งในการ ควบคุมการสวิงทั้งหมดนะครับ เริ่มจากการที่เรา Impact แล้วนะครับ เช็คตำแหน่งต่างๆเรียบร้อยใช่ไหมครับ ผ่าลูกดันลูกออกไป นะครับ เมื่อดันลูกออกไปแล้วสังเกตเห็นว่าตำแหน่งของ หน้าอก มือแล้วก็หัวไม้นะครับ จะเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้ายนะครับ ลำตัวเริ่มหมุนไปหาเป้าหมาย นะครับ จากที่เราพับเข่าขวามาหาเข่าซ้ายนะครับ ให้ดันเข่ามาด้าน เท้าซ้ายนะครับ จากนั้นนะครับ ให้พับแขนขึ้น บ่าซ้ายนะครับ พักก้านนะครับ บนหัวไหล่ซ้ายนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อหมุนไปสุดแล้วนะครับ ตำแหน่งของหน้าอก จะต้องอยู่เหนือเข่าซ้ายนะครับ น้ำหนัก ที่ยืนทั้งหมดอยู่ที่เท้าซ้ายเกือบจะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หัวไหล่ขวานะครับ จะเคลื่อนที่ไปหาเป้าหมาย นั่นหมายถึงว่าท่านสามารถจบสวิงได้สมบูรณ์แบบ แต่บางท่านตีแล้วนะครับ ตีแรงจนเกินไปจนการยืนสมดุลเสียไป แปลว่าท่านควรจะสวิงให้เบาลงนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าท่านตีเบาท่านจะตีไม่ไกล แต่ท่านตีแล้วท่านยืนจบได้ ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ สำหรับการตีให้อยู่ในแฟร์เวย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น driver หัวไม้แฟร์เวย์หรือว่าเหล็กนะครับ มีเทคนิคง่ายๆฮะที่เหมือนๆกันนะครับ ประการแรกที่ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการตีให้อยู่ในแฟร์เวย์นั้นก็คือทิศทางที่ไปหาเป้าหมาย ดังนั้นนะครับ การที่จะควบคุมได้ก็คือควบคุมที่หน้าเหล็ก หรือว่าหน้าของหัวไม้ที่จะต้องให้ใบของเหล็กเนี่ยชี้ไปหาเป้าหมายอยู่เสมอนะครับ เริ่มจากการจับ grip นะครับ โดยตำแหน่งธรรมชาติของการจับ grip แล้วนะครับ ถ้าท่านสังเกตว่าเวลาท่านยืดแขนไปข้างหน้านะครับ ใบเหล็กนะครับจะต้องอยู่ในแนวตั้งตรงนะครับ ทิศทางชี้ไปหาเป้าหมายนะครับ เมื่อเวลาท่านเหวี่ยงเข้ามาหาลูกนะครับ จะทำให้หน้าเหล็ก ชี้ตรงแล้วก็ชี้ไปหาเป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านจับ grip เบี้ยวนะครับ อาทิเช่นลักษณะ strong หรือว่าบิดไปทางขวามากเกินไปนะครับ ในตำแหน่งธรรมชาติในการตีเข้าหาลูกแล้ว จะทำให้หน้าไม้หรือหน้าเหล็กคว่ำลงทิศทางจะไปด้านซ้ายนะครับ หรือถ้าท่านบิดไปทางด้านซ้ายมากจนเกินไปนะครับ ในตำแหน่งของมือ เวลาท่านตีกลับมาที่ลูกแล้ว หน้าไม้จะเปิดในลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อจับ grip ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ยืดใบเหล็กด้านหน้าตัว สังเกตเห็นว่าหน้าใบเหล็กเนี่ยจะต้องตั้งตรง ทิศทางของหน้าเหล็กชี้ไปหาทางเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่คว่ำหรือหงายขึ้นนะครับ จากนั้น ควบคุมได้ง่ายขึ้นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ จากตำแหน่ง grip ที่จับปกติอยู่นะครับ ให้จับ choke down หรือว่าสั้นลงไป สักครึ่งหนึ่งของตัว grip นะครับ ท่านจะควบคุมหน้าไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนด้านการสวิงนะครับ โดยปกติเวลาท่านขึ้นสวิงแล้ว จนจบสวิงแล้วเนี่ยท่านจะตีเต็มวงนะครับสำหรับการควบคุมเข้าหาเป้าหมายหรือทิศทางที่แน่นอนแล้วต้องให้การสวิงนั้นสั้นนะครับและแน่นอนนะครับ อย่าไปห่วงเรื่องระยะเพราะว่าเราอาจจะเลือกเหล็กที่ชดเชยระยะนั้นได้นะครับลองมาดูกันครับ ทบทวนนะครับจับกริปให้สั้นลงในตำแหน่งหน้าไม้ตรงนะครับ ยืน set up ให้เรียบร้อย นะครับ ขึ้นไม้ลงไม้ขอให้สั้นไว้นะครับ แล้วตีไปหาเป้าหมาย สำหรับท่านที่ตีไปด้านซ้ายมากหรือด้านขวามาก ข้อแนะนำง่ายๆก็คือให้ท่านเผื่อทิศทางอาทิเช่นท่านที่ ตีผิดพลาดไปด้านขวาขอให้ท่านเล็งไปด้านซ้าย หรือท่านที่ตีผิดพลาดไปด้านซ้ายเล็งไปด้านขวา